สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับผมช่องว่าสุดใจครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับ นี่นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกมกันเราจะไปเล่นในโหมดหนึ่งหนึ่งเป็นระยะเวลา สองตานะครับ วันนี้รู้สึกมันว่างๆนะครับ ว่างๆผมมาเล่นข้างทางนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลย ว่างๆขอไปเล่นข้างทาง อ๋อรีเสิร์ชเหรอรีเสิร์ชเหรอ เป็นครับผมไปได้ภารกิจนั้นมาผมก็ใช้อย่างนี้ โอ้โห ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผม มาฟังเพลงกันหน่อยไหมครับมาฟังเพลงหน่อยไหมเดี๋ยวผมจะเปิดระหว่างที่กำลังเล่นอยู่เราจะเปิดเพลงดูว่าเราจะเป็นเราจะทำได้ไหมเพราะผมเพิ่งปรับปรุงมาใหม่นะครับ ยังไม่เล่นยังไม่ค่อยคล่องครับผม เนี่ยพอผมจะเอ็มนั่ง ยิงหัวมันก็ไม่ขึ้นครับ เนี่ยเห็นไหม มันค้างอยู่ที่ไอวอล เนี่ยครับผมมันค้างอยู่ที่ไอวอลตลอดเลย ดูไว้นะครับผมอันนี้คือผลของการที่ผมแบบขี้เกียจมากเลยนะครับ เนี่ยมันเสียเวลากับการปรับปรุงมาฟังเพลงกันเลยดีกว่านะเผื่อจะเดี๋ยวผมจะดูเพลงก่อน หาเลือกเพลงดีกว่า แป๊บนึงระหว่างที่รอผมหาเลือกเพลงก่อนครับ อ่านะ เดี๋ยวหาเลือกเพลงก่อน นี่มาแล้วมาแล้ว ขอโทษทีนะครับเน็ตตอนนี้มันไม่ค่อยดีนิดหน่อย ผมกำลังหาเลือกเพลงอยู่นะ ฟังฟังอยู่ไหมฮัลโหลได้ยินไหม และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับผมเพื่อช่องจะได้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับให้เราไปถึง หนึ่งพัน ได้ได้นะครับเอาเน็ตเป็นอะไรเนี่ยจะเปิดเพลงเน็ตก็ไม่ดี เอ๊ะ โอ้ เนี่ยครับผม มาฟังเพลงกันดีกว่า ฟังเพลงฟังเพลง ไป มา คือซอนมันเองอส ไม่ยอม เอาใจเราจะเห็นน้องผม ฟังเพลง เอานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมปรับรู้สึกว่าเสียงผมมันค้างนะครับผมจะยังไม่ปรับเพลงตอนเนี้ย น่าจะสองพวงนะไม่ใช่ซองยาวผมซองยาวไม่ถนัดเลย จังหวะนี้นะครับ โยก เปิดเพลงเพื่อความมัน ก็พัฒนาสองยาวนะ โอ้ ผมมีเลือดต้องเต็มนะครับเมื่อกี้ผมคิดว่าสังหารนะ แต่ผมไม่ยิงหรอก แต่มันก็สังหารนะทั้งที่เขาเมื่อกี้นัดเดียวผมเลย โปอาป้า เอ้า เลือดเหลือน้อยแค่ไหนอยากรู้นะ มาแล้วเพลงออกศึก ปึ๊บ อะไรอ๋อมันยิงลงผมฐานะแล้วมันเข้าร้อยกว่าไง อ๋อ ถึงผมจะเล่นไม่เก่งนะแต่ผมจะพยายามเล่นมากที่สุดนะครับ แล้วฝากติดตามให้เราด้วยนะไม่พลาดคลิปต่อไปไม่พลาดอยู่กับพวกเราด้วยนะครับผมเป็นของผู้ใหญ่และอย่าลืมไปติดตาม ซี อี แอล Esport กันด้วยนะครับฝากเข้าแคนด้วยนะครับติดตามเข้าแคนมาเลย ที่นี่ใจดีหมดแล้วครับฮะ ไม่รู้อ่ะ The Match เออเนี่ยครับผมข้างบ้านเขาก็สร้างนิดหน่อยนะครับ ปิดไปแล้ว ปิดไปแล้ว นะครับอันนี้เป็น ซี แอล สา ซี แอล Esport สาขาหนึ่งนะครับสาขาแรกเลยแต่ทุกคนไม่ค่อยได้เล่นไฟนะครับผม นี่ เขาให้ผมมาฝากโปรโมทแคนด้วยนะและอย่าลืม stream นะครับผม stream นะครับพอนักยีคนเฉียบดู stream ได้เสาร์อาทิตย์นะครับผม stream สดใครอยากจะเข้ามาร่วมเล่น stream นะครับผมเอา ไอ ดี นี่ไปตอนเสาร์อาทิตย์นะครับผลเวลาตอนเที่ยงใน สิบสองนาฬิกาตรงนะครับ stream ทุกครั้งนะครับหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งแปดสองเก้าและเราสนับสนุนค่าเน็ตได้ที่เบอร์ True Money Wallet ศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าหกห้าศูนย์เจ็ดสามเนี่ยนะครับผมสนับสนุนเบอร์ True Money Wallet ได้นะครับผม เราจะได้เอาค่าเอาตังค์ที่ได้มาจากการ True Money Wallet นี้ ไปเติมเน็ตเพื่อความคล่องมากขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้ช่วงนี้เน็ตเน็ตมัน lag มากนะครับผมใช้ผมกระจายเน็ตให้เพื่อนตลอดไงผมก็ไม่มีอะไรจะให้นี่เน็ตก็มันก็ไม่ค่อยดีไง ปกติผมจะเล่นกับเพื่อนนี่ และแนะนำ clan ด้วยนะครับผม แนะนำ clan ด้วยนะครับ เออ แล้วใคร C E L เดี๋ยวผมจะไอ้นี่นะครับแนะนำ clan ไปนะครับผม ไม่ไม่เดี๋ยวผมแล้วก็ไอ้นี่นะครับกลุ่มชื่อว่า ผมแนะนำกลุ่มเลยดีกว่า กลุ่มชื่อว่า C E L E Sport นะครับเดี๋ยวพาไปดู เพียง นี่แหละนะครับผม นี่ครับกลุ่มนี้เลยครับ C E L E Sport สาขาหนึ่งนะครับผม ชื่อนี่หัวหน้ากลุ่มอันนี้หัวหน้ากลุ่มนะครับผม ดูไปนะครับนี่คือกลุ่มเราเป็นสาขาแรกนะครับกลุ่มเราเป็นสาขาแรกใครอยากเข้าในกลุ่มก็ พิมพ์ไปครับ C E L E Sport สาขาวงเล็บสาขาหนึ่งวงปิดวงเล็บนะครับผม แค่อยู่กันเป็นแบบครอบครัวใหญ่นะครับผมเล่นนัดกัน stream เวลาเที่ยงผมผมแล้วก็เข้าไปดู stream ของพวกนี้ได้นะครับผม ผม stream เสาร์อาทิตย์นะครับแต่ทุกคน stream เสาร์อาทิตย์หมดนะครับผมเข้าไปกดไลค์กด subscribe ให้ stream ด้วยนะครับแล้วฝากกดติดตามให้ช่องใน YouTube ถึง หนึ่งแสนหนึ่งไม่ใช่หนึ่งพันคนด้วยนะครับเราจะได้ stream ใน YouTube กันประมาณนี้ แล้วพูดกันมาหอมปากหอมคอแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของคลิปเราของช่องเราอีก ไปกันเลยไปแล้วนะครับ